เซวัตชุบเพื่อนหน่อยค่ะ อยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่
เซวัตชุบเพื่อนได้มากกว่านี้หรือเปล่าเซวัตชุบเพื่อน เขาตีกันเราต้องเราต้องตีฝั่งซ้ายปะเขาตีกันแล้วน่ะ
ไม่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 รอไหมพี่
รอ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 ก่อน
เดี๋ยวเราโดนช้อนเดี๋ยวเราโดนช้อน
เขาดึงมาปะ
คอฟังพี่เอ็มนะคะทุกคนฟังพี่ฟังพี่เอ็ม โอเค
อันนั้นคือแก๊งอะไรอ่ะ สีฟ้าอ่อน
แก๊งหญิงล้วนครับ หญิงล้วนหญิงล้วน
ใช่หรอ
เอ้ยแก้มือป้าเมื่อวานเราแพ้แก๊งนั้นนะ
กูตีไปหมดอ่ะกูตีไปหมดอ่ะกูตีไปหมดอ่ะ
เจรอก่อนนะ
ไหนแก๊งผู้หญิงอยู่ไหนอ่ะ
ดูอยู่ซ้ายมือ
ถ้าพี่เอ็มสั่งข้าว
เราโดนช้อนด้วยแหละ แต่ว่าเราต้องใจเย็นรอก่อนให้เขาตีกันเสร็จก่อน
เนี่ยเนี่ยตอนนี้เราสามแก๊งอ่ะเราโดนแน่
เขาก็จะมา
เข้าหญิงล้วน
ไปละไป
ไปไป
ๆไปซ้ายไปซ้ายตามเอ็มตามเอ็มตามเอ็ม
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ชนตรงชนตรง
เขาหนีอ่ะเขาถอยอ่ะ
เขาหนีเขาหนีเขาหนี
เขาวิ่งเป็นวงกลมกันเลยอ่ะ
ตัวถึงตัว
นี่เขานี่
เข้าเข้าเข้าเราเข้า
ดีดี
อ่ะตีมตีมตีแต่ให้ตีมาตีมาตีมา ตีมตีมตีม เอาตัวเกิดเอาตัวเกิด
เร็วรีบมึงรีวอลกันด้วยนะมึงรีวอลกันด้วยนะ
ชุบอยู่นะชุบอยู่นะกัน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 นะ ชุบเลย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 
ชุบลูบี้ซิชุบลูบี้ลูบี้
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยหน่อยหน่อย
พ่อพี่เจ
อย่าให้เพื่อนนอนนะ
เขาซ้อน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 อยู่เขาซ้อนอยู่ เราแยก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 
รวมรวมรวม
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
เดี๋ยวเรียกกลับมาชุบเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน
เยี่ยมาแล้วอ่ะทำให้เกมฟรี
เดี๋ยวรวมรวมรวม
ก็ด้านกลางเซว่าด้านกลาง โถมมากล้องโถมมากล้อง
โถมไปกล้องโถมไปกล้อง
เซว่ารวมกล้องรวมกล้องเป็นตรงกลาง
มาได้ไหม
เอาเอาดิเอาดิเนี่ยเอาดิสีฟ้าข้างหลังเนี่ย แต่ว่าอย่าเล่นแน่กันอย่าเล่นแน่กันกลับมารวมปุ๊บกลับมารวมปุ๊บ
ชุบอยู่นะชุบอยู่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 
เพื่อนชุบแล้วมีเพื่อนชุบ
เจนปิดตัวชุบไปเจน ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน พี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบ
ชุบเพื่อนเซวัตที่กล่องเยอะมากมาชุบเพื่อน
ชุบอยู่นะมีชุบติด
สวยเจน
เฮ้ยตกแมปอีกละ
จุ่มตายจุ่มตาย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่เซวัตเซวัต
เจนตายเจนตาย
ครบหน่อยครบหน่อย
พี่เจนตายพี่เจนตายชุบชุบพี่เจน
เซวัตชุบเพื่อนหน่อยค่ะ ชุบนะชุบอยู่ชุบอยู่
เซวัตชุบเพื่อนได้มากกว่านี้หรือเปล่าเซวัตชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนด้วยเร็วๆชุบเพื่อนด้วย
ตายตาย
ชุบเพื่อนได้อีกชุบเพื่อนได้อีกชุบอีกชุบอีกชุบอีก
รีบหาเพื่อนด้วย
ชุบลูกแล้วชุบลูกแล้ว
เกิดเกิดเกิด
เกิดเกิดเกิดรู้เกิด
เฮ้ยเซวัตกลับเข้ามาที่ใครเล่นยากวะน่ะ
รีบหาเพื่อนชุบด้วยรีบหาเพื่อนชุบด้วย
เพื่อนตายเพื่อนตายนะเพื่อนตาย
เซวัตเล่นแยกนะเซวัตเล่นแยกนะกลับมาหาเพื่อนที่กอง
กลับมาก่อนเล่นกันที่วงกอง
กูตายนะกูตาย
สวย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 
เจวันมาโซนกล่องก่อน
เอามีดเอามีดปิดดิ สวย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 
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ต้องเข้ามากล่องแล้วเขามาเอาศพเพื่อนเขาอะมานี่มานี่มานี่ไม่ต้องไป
ชุบเองชุบเอง
ชุบ
ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เขาโฉบเพื่อนไปเห็นไหมไม่ต้องตามไปไม่ต้องตามไป
โซนกล่องไว้โซน
เล่นโซนกล่องไว้
รีวอรีวอกดโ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 อ
แค่เขาตีกันดิ
เพื่อนเลยเพื่อนไปคว้าอยู่
โอเค
รอรับรอรับ
รอรับเลยให้เขาตีกันไปก่อน
ปากเม้น
ตอนนี้
ปิดตัวชุบนะ
อย่าอย่ายืนบนกล่องนะอย่ายืนบนกล่องนะ
มีใครมีเพน
มาแล้ว
ระวัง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 พี่เจ
เข้านะหลังเข้าหลัง
ฉลามเน้นเมิร์ดบัตรกับปิดตัวชุบใช่ไหม
ให้เขาเข้ามาให้เขาเข้ามาไม่ต้องไปหาเขา
ปล่อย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 
กลับมากลับมากลับมา
มีใครมีเพนไหม
ระวังฝั่งนี้ระวังฝั่งนี้ไหม
ใครใครจะเอาไปเก็บนะยกมือหน่อย
ยาขอเกาะกระเพนหน่อย
ขอเกาะด้วย
ขอขอเพียนสักสองขวดได้ไหมจ๊ะ
แมปตายไป
ที่ตกแมปสองรอบเลยเออ
ใครเอาใครยกมือยกมือ
ลงไปแบบทีไรไม่
หลังหลัง
ตายตลอดเลยพี่
เออ
ก็ไอ้สัตว์
ชุบกันเยอะๆชุบกันเยอะ
เราดันไปตรงโซนที่เขาชุบอะ
ๆเมื่อกี้แบบแทบไม่ค่อยเห็นคนชุบเลย
เก็บได้นะ
มีดมีดมีด
เราเราปิดได้นะ
มีดมีดเราต้องพามีดไปไม่ไปคนเดียวไม่ได้
เขาชุบเยอะนะดันดัน
ไปไม่ไม่ไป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 ตามมาปิดปิดปิดเดี๋ยวบุ๊ทอะยืนให้ยืนให้
ปิดนะ
อย่ากระจายอย่ากระจาย
ไม่ต้องอย่าลุมนี่อย่าลุมนี่
ออกวงออกวง
กลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามา
ระวังวงระวังวง
ว่าหนุบเธอค่ะพวก
มาทางกล่องได้นะพี่
ระวังวงบีบนะครับ
เน้นเล่นโซนกล่องเลยนะ
ตรงนั้นตรงนั้นมันมันใกล้วงไปครับ
ออกได้โอ้ยเอ้ยเพื่อนตัวเพื่อนตัวมารวมหน่อยมารวมตรงโซนเขาชุบหน่อย
พี่พี่โอเคชุบ
กันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อยกันเพื่อนหน่อย
กูตาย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 ตาย
ตกแบบสี่รอบแล้ว
แต่บอสข้างหลังตรงกล่องโดนเยอะ
มาเล่นโซนกล้องดันมาเล่นโซนกล้องอย่าไปเล่นขอบเยอะ
ติ่มตายติ่มตายติ่มตายชุบเอาติ่มตีเอาติ่มตีเอาติ่มตีกูตาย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 
เพื่อนตายนะดูหน่อยนะ
อยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
จุ่มเป็นมีดได้นะเขาเขาชุบเยอะมาก
โอ้กูตกแบบอีกแล้ว
ตัดอยู่ตัดอยู่
กันหน่อย
พี่โชว์ไว้พี่โชว์อยู่
โทษโทษโทษเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เอาเพื่อนดิ
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ขอเพื่อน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 เราไหวชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ซุปได้ดิซุปซุป
อาวุธไปเล่น
เราไหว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 
กลางกล่องโอ้ย
ไอ้ดื้อตายดื้อตายชุบไปชุบไปชุบไป
อยู่ชุบอยู่กันหน่อยกันหน่อย
เขาชุบบนกล่องนะ
ตาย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 แบมตายตายแบมตาย
เขาชุบอยู่เขาชุบนอกวงฟรีเอ้ยเขาชุบตรงนอกข้างนอกฟรีเห็นป่ะนอกกล่อง
ตีแม่งตายหมดอะกูอะ
อย่านัว
หมัดหมัดออกก่อนหมัดออกก่อน
ไม่อย่าเข้ามั่วดิ
คมหน่อยคมหน่อยคมหน่อย
เอ้ยชุบเลิฟหน่อยชุบเลิฟหน่อยตรงกล่องอ่ะ
ชุบอยู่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 
แบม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 
โอเคโอเค
ดูหน่อยกูตาย
ชิวชิว
ไอ้กูไม่ตายกูไม่ตาย
ตาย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 
ออกดิ
เอ้ยเพื่อนตาย
ค่อยเล่นนะค่อย
อุ้ยพี่แข็งตาย
เขาชุบที่กล่องเยอะมีดปิดมีดปิดหน่อยมีดปิดหน่อย
ไม้ออกมาเล่นข้างนอกไม้ออกมาเล่นตัวยืนข้างนอก
มีใคร
ชุบเพื่อนอยู่นะชุบเพื่อนอยู่นะชุบใครไม่รู้อ่ะเอาไม้ออกไม้พักไม้เบาไม้เบาหมัดเบาไม้เบาหมัดเบาให้มีดปิดดีให้มีดปิดดี
เล่นเลยเล่นเลยเมียวเล่นเลย
อย่าอย่านัวอย่านัวออกมาออกมาให้
ออกมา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 
มีดมาเล่นมีดมาเล่นไม้ออก
เอาเอาเล่นเล่น
ชุบพี่ชุบพี่ชุบ
ข้างหลังไม่เห็นข้างหลังไม้ข้างหลังเขาจะชุบเขาจะชุบ
มีดมาเล่นตรงกล่องมีด
โอ้ยหนูพี่ขอโทษ
มิดมิด
พี่ชุบแล้วอยู่พี่ชุบแล้วอยู่ชุบแล้ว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 ดื้อ
หนูระวังหนูระวัง
เก่งมากเก่งมาก
มาอยู่โซนนอกเลยมีดออกมาเออไม้ออกมาไม้ออกมาให้เขาเอาออกมาชุบดิให้เขาจุ่มไปเลยเขาจุ่มไปเลย
ถอยเซวอตวงระวังวงพี่
เฮ้ยเขาชุบ
ชุบชุบ
เขาชุบเขาชุบเขาละเขา
ไว้เข้ากันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
พิงพิงพิงอะเมอพิงอะเมอ
เบิร์ดเลยเบิร์ดเลยเบิร์ดเลย
หนูชุบพี่งาอยู่หนูชุบพี่งา
เดี๋ยวอันนี้ชุบอยู่นี่เดี๋ยวนี้ชุบเองเดี๋ยวนี้ชุบเอง
เอาพี่เอ็มหน่อย
พี่ไปเอ็มไม่ติดว่ะเอ็มเด้งหน่อยเอ็ม
ชุบแล้วหนูชุบ
ไม้ไม้ออกไม้ออกไม้ออกหมัดออกไม้ออกหมัดออก ไม้ออกหมัดออกไม้ออกหมัดออกได้ยินป้าได้ยินป้าเขาอยากรีเขารีขึ้นมา
ชุบเพื่อนลงกันเยอะ
ไหนกันไหนกันไหนกันไหนเพื่อนอยู่อันนี้เป็นคนชุบย่างนี่เป็นคนชุบย่าง
เขาชุบกลางนะมีดมีดเขาชุบกลางกล้องอ่ะ
ชุบชุบคน
เอาผิงทอดลูก
ชุบคนกูอยู่
เดินชุบรอบรอบเอาเอาเพื่อนมาชุบรอบรอบเอา
พี่ชุบแข็ง
แล้วก็แล้วก็แล้ว
เอ้ยใครชุบบนกล่องวะ
เออเขาไม่ให้จุบบนกล่องนะครับ
ไม่นะหนูไม่มีอะไรเท่าไหร่ซ้าย
เอ้ยขอโทษค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนตายข้างกล่อง
ตาย
กูอุ้มเพื่อนไม่ติดกูอุ้มเพื่อนไม่ติด
กูชุบไทยติ่มอีกแล้วกูไทยติ่มอีกแล้ว
วอสเซวอสตั้ง
อุ้มอุ้มเลิฟไม่ติดว่ะอุ้มเลิฟไม่ติดว่ะ
อยู่ไหนอ่ะค่อยเล่นค่อยเล่น
ค่อยๆเล่นเราจะเราไหว
จริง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 เนี่ยเนี่ยกระทืบศพเนี่ยอีโมเลยกระทืบศพ
เพื่อนตายอุ้มไม่ได้
มีดเอาเลย
จับคู่กันเลยไป
ให้หน่อยทีบให้หน่อย
พี่เล่นดิ
บูทใครก็พอเล่นง่ายๆ พอเล่นง่ายๆ พอสวยสวยสวย
นัวอยู่เอานัวอยู่กระทืบซ้
หมัดหมัดออกมาก่อนได้ปะ
หมัดออกกับไม้ออกหมัดออกกับไม้ออกออกมาเลยครับ ออกมาเลย
ออกหน่อย
เอ็มออกมา
มีดลมเลย
มีดลุมเบิร์ดเลย เอ็มกดจนได้หาเอ้ยชุบเพื่อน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 
มาชุบ
เพื่อนมีดไปเล่น
หมัดอะใครรู้ตัวว่าเป็นหมัดอะเนี่ยเออเอานิดเดียวสู้เขา
ล
ไม่ใช่คนนี้คนนู้นบนยืนบนกองยืนบนกอง
ำเขาเหลือแค่กี่คนเองเหลือคนเดียว คนเดียวเอง
ใจเย็น
ให้เขาชุบให้เขาชุบไปเลย
ไม้ออกไม้ออกเลยไม้ออก
ให้เขาชุบไปให้เขาลงไป
ฮึบฮึบ
เออ
ไม่เอา
สามคนพอแล้วสามคนพอแล้ว
เนี่ยแล้วพี่ผิงไปยืนขวางเขาทำไมนะพี่ผิง
ออกมาออกมา
โอ้
ตายไปด้วยเลยน่ะ
เล่นง่ายๆดี
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ